อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว ตอนที่แล้วบนถนน เฟยเสวียพูดกับเย่ฉางเฟิงว่าท่านผู้เฒ่าเย่ พาข้ากับฉานเตาไปด้วยเถอะ ชูหยวนกับน้องรั่วเวย ช่วงนี้ก็ไม่รู้หายไปไหนกัน ข้ากับฉานเตาจะเช้าตายอยู่แล้ว เฟยเสวียพวกเจ้าไปไม่ได้ ต้องอยู่ปกป้องทุกคน ชูหยวนกับรั่วเวยก็ไม่อยู่ ถ้าพวกเจ้าไปอีก ถ้าซิงเหยียนกับคนของตงฟางแคปิตอลเป็นอะไรไปจะทำยังไง ในตอนนั้นเอง ชูหยวนก็ปรากฏตัวขึ้นในบ้านพัก ทุกคนเห็นเขาก็โล่งใจทันที เฟยเสวียรีบวิ่งเข้าไปถามชูหยวนอย่างร้อนรน ในที่สุดเจ้าก็กลับมารั่วเวยล่ะ นางไม่ได้มากับเจ้าหรือ ชูหยวนหลานข้าล่ะ เย่ฉางเฟิงก็ถามอย่างร้อนใจเช่นกัน ท่านผู้เฒ่าเย่อย่ากังวลไปเลย รั่วเวยกำลังเก็บตัวฝึกวิชาอยู่ในที่ปลอดภัย อีกไม่กี่วันก็กลับมาแล้ว ชูหยวนไม่อยากให้เย่ฉางเฟิงกังวล จึงไม่ได้บอกว่ารั่วเวย บาดเจ็บเย่ฉางเฟิงถอนหายใจโล่งงอก เช่นนั้นก็ดีเช่นนั้นก็ดี เย่ฉางเฟิงพูดต่อชูหยวนเจ้ากลับมาได้จังหวะพอดี ทางตะวันตกเฉียงใต้เกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อย ข้ากำลังว่าจะไปดูสักหน่อย เฟยเสวียเสริมใช่แล้ว ที่นั่นมีคนจากประตูนรกปรากฏตัวขึ้นมา ฆ่าคนไปไม่น้อย พวกเราก็อยากจะไปดูกับท่านผู้เฒ่าเย่ด้วย ชูหยวนมองดูเฟยเสวียกับฉานเตา ก็หัวเราะขึ้นมาทันทีเจ้าหมอนี่เป็นใคร รุ่นพี่ข้าเอง ท่านจำข้าไม่ได้หรือ ฉานเตารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ชูหยวนยิ้มแล้วพูดว่าเจ้าเปลี่ยนไปมากจริงๆ เฟยเสวียไม่ให้ข้าไว้ผมยาวกับหนวดเครายังให้ข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าโกนหนวดทุกวัน ตอนนี้ข้ายังไม่ค่อยชินเลย ฉานเตาเกาหัว ฉานเตาในตอนนี้ ไม่เหลือเขาความซอมซ่อเหมือนเมื่อก่อนเลย ผมสั้นสูทเรียบร้อย ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาก เป็นไงบ้างชูหยวน ฉานเตาตอนนี้หล่อขึ้นเยอะเลยใช่ไหม เฟยเสวียถามอย่างภูมิใจ ดูดีขึ้นมากจริงๆ ชูหยวนพยักหน้าฉานเตาต่อไปเจ้าต้องฟังเฟยเสวียนะ ห้ามไว้ผมยาวกับหนวดเครา ครับรุ่นพี่ ข้าจะฟังเฟยเสวียแน่นอน ฉานเตารีบรับคำ ชูหยวนถามต่อประตูนรกเป็นยังไงกันแน่ เย่ฉางเฟิงเดินมาตรงหน้าชูหยวน ชูหยวนเจ้าสำนักทั้งสองของประตูนรก อาจจะทะลวงถึงระดับเทียนจุนขั้นสูงสุดแล้ว เดิมทีพวกเขาซ่อนตัวอยู่ในป่าฝนเหมียวเจียง ครั้งนี้จู่ๆก็ออกมาสร้างความวุ่นวายใหญ่โต ข้าสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างดึงดูดพวกเขาไปเซียง เฉิง ยอดฝีมือระดับเทียนจุนสองคนถึงกับยอมขัดใจทางการหัวเซี่ย เพื่อจะไปเซียงเฉิง พวกเขาต้องการทำอะไรกันแน่ ชูหยวนขมวดคิ้วอย่างนี้แล้วกัน ท่านผู้เฒ่าเย่ข้าจะไปเป็นเพื่อนท่าน ท่านเป็นปู่ของรั่วเวย ข้าจะปล่อยให้ท่านไปเสี่ยงคนเดียวไม่ได้ ชูหยวนหยุดเล็กน้อยอีกอย่าง ข้ากับรั่วเวยตกลงคบกันแล้ว ตอนนี้นางเป็นแฟนข้า จริงเหรอเย่ฉางเฟิงดีใจมากเยี่ยมไปเลย ข้ารู้อยู่แล้วว่าพวกเจ้าเป็นคู่ฟ้าประทาน แล้วพวกข้าล่ะ พวกข้าก็อยากไปด้วย เฟยเสวียมองชูหยวนอย่างคาดหวัง ชูหยวนคิดอยู่ครู่หนึ่ง พวกเจ้าก็ไปด้วยกันเถอะ จะได้เปิดหูเปิดตา ท่านผู้เฒ่าเย่รบกวนท่านส่งคนไปคุ้มกันซินเหยียน กับคนของตงฟางแคปิตอลด้วย ได้ได้ ได้ ข้าจะจัดหน่วยปฏิบัติการไปคุ้มกันเดี๋ยวนี้ เย่ฉางเฟิงพยักหน้ามีพวกเจ้าสามคนไปประตูนรกกับข้า ต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนข้าก็จะทำให้พวกมันกลายเป็นผีจริงๆ เฟยเสวียกับฉานเตาได้ยินว่าจะได้ไปด้วยกัน ก็ดีใจจนหุบปากไม่ลง ไม่นานทั้งสี่คนก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวของเย่ฉางเฟิง จากเมืองเทียนไห่ไปเซียงเฉิงมีระยะทาง สองพัน กิโลเมตร เครื่องบินส่วนตัวใช้เวลาชั่วโมงกว่าก็ถึง ฉู่หยวนก็ไม่ได้คิดจะไปเองก่อน เขายังอยากจะถามเย่ฉางเฟิงว่ารู้จักองค์กรของหลินห้าวมากแค่ไหน บนเครื่องบินเย่ฉางเฟิงจิบชา เริ่มแนะนำสำนักและกองกำลังต่างๆในหัวเซี่ย รวมถึงสำนักหลิวอวินที่เฟยเสวียสังกัดอยู่ ฉู่หยวนถึงได้รู้ว่าในหัวเซี่ยมีสำนักซ่อนอยู่มากมายขนาดนี้ และทางการหัวเซี่ยก็คอยจับตาดูพวกเขาอยู่ตลอด การมีอยู่ของหน่วยปฏิบัติการ ก็เพื่อควบคุมสำนักเหล่านี้ พร้อมทั้งปกป้องหัวเซี่ย เฟยเสวียก็นึกถึงตอนที่อยู่สนามรบนอกอาณาเขต ที่เจอคนเหล่านั้น พวกเขาแต่ละคนผ่านศึกมาโชกโชน ล้วนเป็นผู้ฝึกตนระดับเซียนเทียน ที่แท้ หน่วยปฏิบัติการมีภารกิจสำคัญขนาดนี้ในหัวเซี่ย ท่านผู้เฒ่าเย่ท่านรู้จักองค์กรของหลินห้าวมากแค่ไหน ฉู่หยวนถามขึ้นทันที องค์กรของหลินห้าว สีหน้าของเย่ฉางเฟิงเคร่งขรึมลง ฐานที่มั่นขององค์กรนี้มีน้อยคนนักที่จะรู้ แม้แต่หน่วยข่าวกรองของหัวเซี่ยก็สืบไม่พบ ในการต่อสู้ที่สนามรบนอกอาณาเขตครั้งที่แล้ว คนของเราที่เสียชีวิต ส่วนใหญ่ถูกฆ่าโดยมนุษย์ดัดแปลงขององค์กรหลินห้าว หลายประเทศและหลายกองกำลัง ล้วนร่วมมือกับองค์กรหลินห้าวอย่างลึกซึ้ง พวกเขาส่งทหารหรือยอดฝีมือที่บาดเจ็บในสนามรบ ไปให้องค์กรหลินห้าวดัดแปลง ทหารที่ถูกดัดแปลงเหล่านั้นเมื่อกลับเข้าสู่สนามรบอีกครั้ง ก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ฟันแทงไม่เข้า แต่ละคนมีพลังเทียบเท่าปรมาจารย์ เย่ฉางเฟิงถอนหายใจ ฉู่หยวน แม้องค์กรหลินห้าวจะไม่เริ่มสงครามเอง แต่พวกเขาก็เป็นแหล่งผลิตอาวุธสังหารที่ไม่สิ้นสุดสำหรับสงคราม หากมีโอกาสต้องกำจัดพวกเขาให้สิ้นซาก การมีอยู่ขององค์กรแบบนี้ ถือเป็นหายนะสำหรับมนุษยชาติ แม้แต่ท่านก็ไม่รู้ ว่าฐานที่มั่นขององค์กรหลินห้าวอยู่ที่ไหนหรือ ชูหยวนพูดอย่างหนักแน่นวางใจเถอะท่านผู้เฒ่าเย่ องค์กรหลินห้าวไม่ช้าก็เร็ว จะต้องหายไปจากโลกนี้อย่างสิ้นเชิง อีกด้านหนึ่งมาวีผู้บัญชาการตำรวจเมืองเซียงเฉิง เห็นป้ายอาญาสิทธิ์ที่ผู้กองเจียนำกลับมา ก็ทั้งตกใจและดีใจ เขาไม่คิดว่าแม้แต่หน่วยปฏิบัติการหัวเซี่ยจะถูกปลุกให้เคลื่อนไหว การมีอยู่ของหน่วยปฏิบัติการมีเพียงผู้บริหารระดับสูงในท้องถิ่นเท่านั้นที่รู้ และเมื่อป้ายอาญาสิทธิ์นี้ปรากฏขึ้น ก็หมายความว่าอำนาจบัญชาการทั้งหมดที่นี่ล้วนขึ้นอยู่กับผู้ถือป้ายอาญาสิทธิ์ หมาวิเคยเห็นป้ายที่คล้ายกันนี้เมื่อหลายปีก่อน บนนั้นเขียนเลข สามสิบหก ตอนนั้นเจ้านายของเขาแสดงความเคารพต่อเจ้าของป้ายอย่างมาก ตอนนี้หมาอวิประคองป้ายด้วยสองมือสั่นเทาเล็กน้อย นี่มันเลขหนึ่งเลยนะ หรือว่าท่านผู้นี้จะเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการ รีบดำเนินการตามคำสั่งของท่านผู้นั้นทันที จัดเตรียมห้องประชุมที่ใหญ่ที่สุด เชิญท่านผู้เฒ่าเจียงแห่งเซียงเฉิงมาทันที หมาวิสั่งอย่างร้อนรนท่านผู้เฒ่าเจียงเป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียน เพียงคนเดียวในเซียงเฉิง อาศัยอยู่ในเซียงเฉิงมากกว่าสองร้อย ปี ไม่มีใครรู้จักที่นี่ดีไปกว่าเขา นอกจากนี้แจ้งให้ทั่วทั้งเมืองเข้าสู่ภาวะเฝ้าระวัง ทุกคนต้องปฏิบัติตามคำสั่งของท่านผู้ใหญ่ทั้งหลาย ครับผู้การ ผู้กองเจียรับคำแล้วถามอย่างระมัดระวังผู้การครับ ท่านผู้ใหญ่เหล่านี้เป็นใครกันแน่ ดูเหมือนท่านจะกลัวพวกเขามากไอ้โง่ สถานะของพวกเขาใช่เรื่องที่แกจะมาซักไซ้ได้หรือ แกรู้แค่ว่า แค่คนเดียวในพวกเขาก็สามารถทำให้แก กลับไปทำนาที่บ้านได้อย่างง่ายดาย เก่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ ครับ ครับผู้การครับผมรับรองว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งของพวกเขาในตอนนั้นเองก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากข้างนอกอย่างรีบร้อนชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในห้องทำงานอย่างตื่นตระหนกตะโกนว่ามาแล้วพวกเขามาแล้วไอ้บ้าเอะโวยวายอะไรกันไม่มีระเบียบวินัยกันเลยหรือไง หมาวิตวาดผู้กองเจียดูลูกน้องแกสินับวันยิ่งไม่ได้เรื่องครับครับขอโทษครับผู้การผมจะจัดการมันเดี๋ยวนี้ผู้กองเจียพูดจบก็เตะไปที่ก้นของชายคนนั้นทำให้แกเอะโวยวายทั้งวันนี่มันห้องทำงานผู้การแกไม่เห็นหรือไงผู้กองครับขอโทษครับท่านไม่ได้สั่งให้ผมเฝ้าประตูถ้าพวกเขามาไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ก็ต้องแจ้งให้ท่านทราบทันทีไม่ใช่เหรอครับท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายมาถึงหน้าประตูแล้วครับอะไรนะทำไมแกไม่รีบบอกรีบตามข้าลงไปต้อนรับท่านผู้ใหญ่เร็วหมาอวิรีบเดินออกไปผู้กองเจียรีบตามไปยังไม่ลืมถลึงตาใส่ชายคนนั้นแกมันสมควรโดนจริงๆข้าไม่ได้บอกแล้วเหรอชายคนนั้นพึมพำอย่างน้อยใจหน้าสถานีตำรวจฟางหยงพาหมิงเว่และสมาชิกหน่วยปฏิบัติการอีกหก คนเดินเข้ามาหมาวิรีบเข้าไปโค้งคำนับอย่างนอบน้อมเรียนท่านหมาวิผู้บัญชาการตำรวจเมืองเซียงเฉิงขอคารวะท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายนี่คือป้ายอาญาสิทธิ์ของท่านโปรดรับไว้ด้วยฟางหยงรับป้ายอาญาสิทธิ์แล้วถามว่าห้องทำงานจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วหรือยังท่านวางใจได้ครับจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับเชิญท่านผู้ใหญ่ทุกท่านขึ้นไปข้างบนกับกระผมครับเมื่อมาถึงชั้น สอง ห้องประชุมที่ใหญ่ที่สุดถูกจัดเตรียมไว้อย่างสะอาดสะอ้านฟางหยงนั่งลงบนเก้าอี้ประธานแล้วพูดว่าทุกคนนั่งลงก่อนเถอะผู้การมาครั้งนี้พวกเราในนามทางการขอยืมใช้ห้องทำงานของท่านชั่วคราวหวังว่าท่านจะไม่ว่าอะไรนะโอ๊ยท่านพูดอะไรอย่างนั้นครับท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายเดินทางมาไกลถึงเซียงเฉิงเพื่อมาช่วยแก้ปัญหาให้พวกเราพวกเราซาบซึ้งใจจะแย่อยู่แล้วครับอืมดีแล้วฟางหยงพยักหน้าพูดต่อว่าเชื่อว่าพวกท่านคงได้เห็นความน่ากลัวของอีกฝ่ายแล้วพวกเขาเป็นคนของประตูนรกซ่อนตัวอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรแถบเหมียวเจียงมาตลอดทำชั่วสารพัดฆ่าคนเหมือนผักปลาคนธรรมดาสู้พวกเขาไม่ได้เลยครั้งนี้คนของประตูนรกปรากฏตัวในเซียงเฉิงจำนวนมากข้าสงสัยว่าพวกเขามีแผนการอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ที่นี่ข้าขอสั่งให้เริ่มเดี๋ยวนี้ทุกคนตามหาร่องรอยของประตูนรกเมื่อพบพวกเขาแล้วอย่าปะทะโดยตรงให้รีบแจ้งพวกเราทันทีอีกอย่างข้าชื่อฟางหยงเป็นผู้บัญชาการปฏิบัติการครั้งนี้เอาล่ะที่ควรพูดข้าก็พูดหมดแล้วผู้การหมาท่านมีความเห็นอะไรไหมไม่ครับไม่ครับหัวหน้าฟางกระผมจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านทุกอย่างครับท่านให้พวกเราหาคนที่คุ้นเคยกับประวัติศาสตร์เซียงเฉิงพวกเราส่งคนไปเชิญแล้วครับท่านผู้เฒ่าเจียงอาศัยอยู่ในเซียงเฉิงมากกว่าสองร้อย ปีไม่มีใครรู้จักที่นี่ดีไปกว่าเขาครับอืมทำได้ดีให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคเปิดแผนที่ดาวเทียมของเซียงเฉิงต้องรีบหาพวกเขาให้เจอโดยเร็วที่สุดในตอนนั้นเองหมิงเยเว่ก็น่าเปลี่ยนสีทันทีอุทานว่าหัวหน้าคะท่านผู้เฒ่าเย่มาด้วยตัวเองค่ะเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วเครื่องบินส่วนตัวของท่านขึ้นบินแล้วคาดว่าอีกไม่นานก็จะถึงเซียงเฉิงแล้วค่ะอะไรนะฟางหยงตกใจมาก เร็วรีบตามข้าไปรับท่านผู้เฒ่าเย่ที่สนามบินเดี๋ยวนี้หมาวิได้ยินคำว่าท่านผู้เฒ่าเย่หัวใจแทบจะหลุดออกมาจากอกเขาเป็นผู้การมาสิบกว่าปีผู้ใหญ่ที่สุดที่เคยพบก็คือเจ้านายของเขาแต่ตอนนี้ผู้นำสูงสุดของหัวเซี่ยในตำนานมาด้วยตัวเองเออหัวหน้าฟางครับมีอะไรให้พวกเราทำไหมครับถ้าพวกเราทำอะไรไม่ถูกไม่ควรท่านต้องชี้แนะด้วยนะครับกระผมกลัวว่าจะพลั้งเผลอไปล่วงเกินเบื้องสูงหมาวิพูดอย่างประมาผู้การหมารีบจัดรถแจ้งสนามบินให้เคลียร์รันเวย์ภายในหนึ่งชั่วโมงและรักษาความลับอย่างเข้มงวดห้ามให้พวกปาปารัสซี่ถ่ายรูปท่านผู้เฒ่าเย่ได้เด็ดขาดท่านผู้เฒ่าเย่ไม่ชอบความหรูหราการต้อนรับให้ทำอย่างลับๆก็พอครับครับครับผู้กองเจียได้ยินไหมรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้ห้ามให้มีข้อผิดพลาดแม้แต่น้อยไม่นานสถานีตำรวจก็เตรียมรถตำรวจสิบกว่าคันและรถบัสหรูหรากันกระสุนอีกหนึ่งคันรถบัสระดับนี้แต่ละเมืองมีเพียงคันเดียวใช้สำหรับต้อนรับผู้นำระดับสูงโดยเฉพาะมีคนดูแลทุกวันเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีข้อผิดพลาดไม่นานรถตำรวจก็นำขบวนขบวนรถมุ่งหน้าสู่สนามบินเสียงหมาวินั่งอยู่ในรถตำรวจเหงื่อแตกพลากนั่งไม่ติดที่ผู้กองเจียขับรถไปพลางพูดไปพลางผู้การครับท่านผู้เฒ่าเย่มาเซียงเฉิงด้วยตัวเองนี่เป็นเรื่องดีมากเลยนะครับถ้าประชาสัมพันธ์หน่อยต้องดึงดูดการลงทุนได้มากขึ้นแน่ๆหมาวิถลึงตาใส่เขาหุบปากหัวหน้าฟางบอกว่าให้ทำอย่างลับๆยังกล้าประชาสัมพันธ์อีกอยากตายก็อย่าลากข้าไปด้วยผู้กองเจียหดคอครับ ครับผมก็แค่คิดถึงการพัฒนาของเซียงเฉิงนะครับหมาวิแค่นเสียงเย็นชาคิดหาวิธีรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ก่อนเถอะจำไว้ว่ากำหนดการของท่านผู้เฒ่าเย่ต้องเป็นความลับรีบจัดหาโรงแรมที่ดีที่สุดเตรียมห้อง Presidential Suite ไว้ห้ามบกพร่องแม้แต่น้อย ในตอนนั้นเองโทรศัพท์มือถือของหมาอวีก็ดังขึ้นเมื่อเห็นชื่อผู้โทรเขาก็ขมวดคิ้วแต่ก็ยังรับสาย อ้อท่านเฉินมีอะไรสั่งการหรือครับปลายสายมีเสียงโกรธเกรี้ยวของเฉินผิงดังมา หมาวีพวกแกจะก่อกบฏหรือไงสร้างความวุ่นวายใหญ่โตขนาดนี้ข้าซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งกลับไม่รู้อะไรเลยรีบบอกมาว่าใครมารอยยิ้มที่ไม่ดีของมาอยู่ไม่สามารถซ่อนมันได้จากคุณเฉินมีบุคคลสำคัญมาจริงๆครับข้ากำลังจะไปต้อนรับที่สนามบินเฉินผิงร้อนใจใครกันหมาวิปกติข้าก็ดีกับเจ้าไม่น้อยใช่ไหมผู้นำระดับสูงมาข้ากลับไม่รู้เรื่องเจ้าอยากให้ข้าตกงานหรือไงหมาอวีรีบแก้ตัวท่านเฉินท่านพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับข้าไหนเลยจะกล้าบอกท่านก็ได้ครับแต่ห้ามทำเอิกเกริกไปรบกวนคนข้างบนเด็ดขาดพวกเราสองคนคงได้กลับไปทำนาที่บ้านเกิดแน่เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอน้องหมาช่วยบอกข้าเร็วเข้าเถอะถ้าข้าตกงานเจ้าก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมข้ารับรองว่าจะไม่บอกใครหมาอวีถอนหายใจเอาเถอะท่านเฉินสนามบินเซียงเฉิงอีกครึ่งชั่วโมงเครื่องบินส่วนตัวของท่านผู้เฒ่าเย่ก็จะถึงแล้ว เย่ท่านผู้เฒ่าเย่ปลายสายมีเสียงโทรศัพท์ตกพื้นแล้วก็เงียบไปสิบนาทีต่อมา สนามบินเสียงถูกเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดเครื่องบินทุกลำหยุดบินห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้โดยเด็ดขาดขบวนรถต้อนรับท่านผู้เฒ่าเย่จอดเรียงกันอย่างเป็นระเบียบที่ปลายรันเวย์หน่วยสวาทเตรียมพร้อมพนักงานสนามบินต่างพากันคาดเดาว่าใครกันแน่ที่เป็นบุคคลสำคัญที่มาถึงไม่นานเครื่องบินลำหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามาวีและคนอื่นๆใจเต้นระทึกอีกครั้งพวกเขาเคยได้ยินแต่ชื่อท่านผู้เฒ่าเย่แต่ไม่รู้ว่านิสัยใจคอเป็นอย่างไรยิ่งไปกว่านั้นท่านผู้นี้ยังเป็นบุคคลสำคัญที่สามารถทำให้หัวเซี่ยสั่นสะเทือนได้ด้วยคำพูดเพียงคำเดียวเครื่องบินส่วนตัวของเย่ฉางเฟิงค่อยๆลงจอดเร็วกว่ากำหนดการเดิมสิบกว่านาทีบนเครื่องบินเย่ฉางเฟิงและชูหยวนเดินนำหน้าเฟยเสวียและฉานเตาตามติดอยู่ข้างหลังฟางหยงเห็นชูหยวนหัวใจเต้นแรงเขาก็มาด้วยเยี่ยมไปเลยหมิงเยเว่ที่อยู่ข้างๆทำหน้างงเขามาทำไมคารวะท่านผู้เฒ่าเย่ฟางหยงนำสมาชิกหน่วยปฏิบัติการเข้ามายืนอยู่ข้างหลังเย่ฉางเฟิงเย่ฉางเฟิงพยักหน้าเล็กน้อยหมาวิเดินเข้ามาอย่างตัวสั่น กระผมหมาวิผู้บัญชาการตำรวจเซียงเฉิงขอคารวะท่านผู้เฒ่าเย่เย่ฉางเฟิงโบกมือไม่ต้องมาพิธีไปเถอะกลับไปค่อยว่ากันตอนนั้นเองเฉินผิงก็วิ่งมาอย่างหอบเหนื่อยกระผมเฉินผิงขอคารวะท่านผู้เฒ่าเย่ในใจเขารู้สึกโล่งงอกในที่สุดก็มาทันเย่ฉางเฟิงมองเขาแวบหนึ่งข้ามาที่นี่ก็เพื่อแก้ปัญหาประตูนรกเท่านั้นพวกเราควรทำอะไรก็ทำไปไม่ต้องเกรงทุกอย่างเหมือนเดิมกลับไปที่สถานีตำรวจเถอะครับ ครับหมาวีและเฉินผิงรีบก้มตัวตอบรับเย่ฉางเฟิงหันไปทางชูหยวนไปเถอะชูหยวนหมาวีและเฉินผิงเพิ่งสังเกตเห็นชูหยวนในใจก็สงสัยคนนี้เป็นใครถึงได้นั่งเสมอภาคกับท่านผู้เฒ่าเย่ได้หมิงเยเว่จับมือเฟยเสวียเฟยเสวียเราเจอกันอีกแล้วนะเมื่อวานพวกเราถูกลงศพสองใบของประตูนรกทำร้ายเจ้ามาแล้วต้องแก้แค้นให้ข้าด้วยนะเฟยเสวียยิ้มวางใจเถอะคนของประตูนรกปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเองข้าอยากจะดูนักว่าหัวใจพวกมันเป็นสีอะไรกลุ่มคนขึ้นรถรถตำรวจนำขบวนไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงสถานีตำรวจเซียงเฉิงเย่ฉางเฟิงนั่งอยู่หัวโต๊ะในห้องทำงานเริ่มวางแผนปฏิบัติการเพื่อทำความเข้าใจความเคลื่อนไหวของประตูนรกท่านผู้เฒ่าเจียงผู้คุ้นเคยกับประวัติศาสตร์เซียงเฉิงก็ถูกเชิญมาด้วยเดิมทีเขาไม่อยากมาแต่พอได้ยินว่าทางการหัวเซี่ยต้องการพบก็จำใจต้องรีบมาถูกจัดให้อยู่ในห้องรับรองรอการเรียกพบท่านผู้เฒ่าเจียงยิ่งรอยิ่งโมโหอย่างน้อยข้าก็เป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียนปล่อยให้ข้ารออย่างนี้ได้ยังไงข้าอยู่บ้านหยอกล้อกับเมียเด็กของข้าไม่ดีกว่าหรือเจ้าหน้าที่อธิบายอย่างระมัดระวังท่านเจียงครับท่านผู้ใหญ่ข้างในกำลังประชุมกันอยู่พวกเราก็ไม่กล้ารบกวนครับท่านผู้เฒ่าเจียงยิ่งโมโหข้าก็เป็นคนมีหน้ามีตาในเซียงเฉิงต่อให้เป็นคนของทางการหัวเซี่ยก็ไม่ควรปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้บอกข้ามาซิว่าข้างในเป็นใครเจ้าหน้าที่จนปัญญาพวกเราก็ไม่ทราบครับรู้แค่ว่าแม้แต่ผู้การของเราก็ต้องแสดงความเคารพอย่างสูงท่านผู้เฒ่าเจียงแค้นเสียงเย็นชาไม่ว่าใครก็ตามที่ปล่อยให้ข้ารออย่างนี้ถือว่าไม่ถูกต้องฉู่หยวนได้ยินเสียงมุมปากก็ยกยิ้มพูดกับเฟยเสวีย ไปให้เขาเงียบหน่อยอย่ารบกวนท่านผู้เฒ่าเย่ประชุมดวงตาของเฟยเสวียเป็นประกายถูมือไปมาปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเองนางเดินอาดอาดไปห้องข้างๆท่านผู้เฒ่าเจียงเห็นนางเข้ามาก็ขมวดคิ้วถามเจ้าเป็นใครต้องการอะไรเฟยเสวียไม่พูดพร่ำทำเพลงลงมือทันทีเจ้ากล้าตีข้าหรือข้าจะสู้กับเจ้าให้ตายไปข้างหนึ่งท่านผู้เฒ่าเจียงคำรามปังปังปังตังตังตังไม่กี่อึดใจต่อมาท่านผู้เฒ่าเจียงก็ร้องโอดโอยเจ็บเจ็บข้าผิดไปแล้ว เร็วหยุดมือช่วยด้วยทำร้ายคนเฟยเสวียยิ้มเย็นชาไอ้แก่ถ้ายังส่งเสียงอีกข้าจะหักแขนเจ้าท่านผู้เฒ่าเจียงรีบอ้อนวอนใช่ใช่แม่นางข้าจะหุบปากข้าจะหุบปากเฟยเสวียกลับมาหาชูหยวนอย่างพอใจยิ้มแล้วพูดว่าจัดการเรียบร้อยแล้วไอ้แก่นี่เป็นระดับเซียนเทียนแต่อ่อนหัดเกินไปไม่กี่กระบวนท่าก็ตีจนมันหัวซุกหัวซุนตอนนั้นการประชุมของเย่ฉางเฟิงก็สิ้นสุดลงพวกเขาพบว่าเป้าหมายของประตูนรกอาจจะเป็นดินแดนรวมพลังหยินของเซียงเฉิงต้องรีบหาให้เจอโดยเร็วที่สุดหมาวิเสนอท่านผู้เฒ่าเย่ครับพวกเราเชิญท่านผู้เฒ่าเจียงผู้ที่รู้จักประวัติศาสตร์เซียงเฉิงดีที่สุดมาแล้วบางทีเขาอาจจะให้เบาะแสได้เย่ฉางเฟิงพยักหน้าให้เขาเข้ามาท่านผู้เฒ่าเจียงเดินเข้ามาด้วยใบหน้าบวมปูดเขียวช้ำหมาวิประหลาดใจท่านผู้เฒ่าเจียงใครตีท่านเป็นแบบนี้ท่านผู้เฒ่าเจียงพูดอย่างน้อยใจเด็กสาวคนหนึ่งโหดร้ายเกินไปพวกเจ้ารีบจับนางเร็วหมาอวิยิ้มแห้งๆท่านยังโดนนางตีเลยพวกเราจะจับนางได้ยังไงกันหมิงเยเว่ได้ยินดังนั้นก็อดหัวเราะไม่ได้ฟางหยงตวาดหมิงเยเว่จริงจังหน่อยท่านผู้เฒ่าเจียงเดินเข้ามาในห้องทำงานเห็นเย่ฉางเฟิงก็ตกตะลึงเย่เย่ฉางเฟิงท่านคือเย่ฉางเฟิงฟางหยงตวาดเสียงดัง บังอาจชื่อของท่านผู้เฒ่าเย่ใช่ว่าเจ้าจะเรียกส่งเดชได้หรือเย่ฉางเฟิงโบกมือไม่เป็นไรท่านเจียงพวกเราเชิญท่านมาก็เพื่อจะถามเรื่องดินแดนรวมพลังหยินท่านผู้เฒ่าเจียงรีบขอโทษขออภัยท่านผู้เฒ่าเย่ข้าผู้เฒ่าเลอะเลือนไปแล้วเย่ฉางเฟิงยิ้มไม่ต้องเกรงใจเรียกข้าว่าพี่เย่ก็ได้จากนั้นเย่ฉางเฟิงก็ให้ฟางหยงไปเชิญฉู่หยวนมาฉู่หยวนเดินเข้ามาในห้องทำงานเย่ฉางเฟิงเว้นที่ให้เขาเป็นพิเศษ ฉู่หยวนเจ้าก็มาฟังด้วยดูซิว่าคนของประตูนรกอาจจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนฉู่หยวนพยักหน้าได้ครับท่านผู้เฒ่าเย่หมาวีและคนอื่นๆทำหน้างงท่านผู้เฒ่าเย่ทำไมถึงได้เคารพชายหนุ่มคนนี้ขนาดนี้เขาเป็นใครกันแน่ท่านผู้เฒ่าเจียงเห็นเฟยเสวียก็ตกใจจนถอยหลังกรูดเจ้าเจ้าอย่าเข้ามานะข้าผู้เฒ่าเมื่อกี้ออมมือให้เจ้าต่างหากเฟยเสวียได้ยินดังนั้นก็จงใจยกมือขึ้นตะโกนใส่ท่านผู้เฒ่าเจียงจงใจแกล้งเขาฮ่าฮ่าฮ่าเฟยเสวียเจ้าเด็กคนนี้เจ้าอย่าไปแกล้งเขาเลยท่านผู้เฒ่าเจียงท่านมานั่งก่อนครั้งนี้พวกเราเชิญท่านมาก็มีบางเรื่องที่หวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากท่านท่านผู้เฒ่าเจียงรู้สึกปลื้มปีติรีบพูดว่าได้ได้พี่เย่ต้องการให้ข้าผู้เฒ่าทำอะไรแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตข้าผู้เฒ่าข้าก็จะไม่ขมวดคิ้วแม้แต่น้อยแต่ว่าท่านจะให้เด็กสาวคนนั้นอยู่ห่างจากข้าหน่อยได้ไหม ข้ากลัวว่าสักวันคงต้องตายด้วยมือนางแน่ๆเย่ฉางเฟิงยิ้มแล้วพูดว่าท่านผู้เฒ่าเจียงวางใจเถอะเฟยเสวียแค่ล้อท่านเล่นเท่านั้นตราบใดที่ท่านไม่ทำเรื่องเลวร้ายนางจะไม่ทำอะไรท่านหรอกเรื่องที่เกิดขึ้นในเซียงเฉิงช่วงนี้ท่านคงทราบดีใช่ไหมท่านผู้เฒ่าเจียงพยักหน้าทราบครับได้ยินว่ามีผีหลอกลูกหลานตระกูลเจียงของพวกเรากลางคืนไม่กล้าออกไปไหนเลยแต่ข้าผู้เฒ่ารู้ดีว่าในโลกนี้จะมีผีที่ไหนกันต้องเป็นประตูนรกแห่งเหมียวเจียงก่อเรื่องแน่ๆได้ยินว่ามีคนตายไปไม่น้อยข้าผู้เฒ่าแก่แล้วไม่มีปัญญาสู้กับประตูนรกทำได้แค่หลับตาข้างหนึ่งเท่านั้นเย่ฉางเฟิงพยักหน้านี่ไม่ใช่ความผิดของท่านฟังจากที่ท่านพูดท่านดูเหมือนจะรู้จักประตูนรกอยู่บ้างท่านผู้เฒ่าเจียงส่ายหน้าก็ไม่ได้รู้จักเป็นพิเศษอะไรพวกเขาซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกของเหมียวเจียงมาตลอดข้าเพิ่งรู้เมื่อร้อยกว่าปีก่อนว่ามีสำนักแบบนี้เคลื่อนไหวอยู่แถวเซียงเฉิงได้ยินว่าพวกเขาจับเด็กๆไปบ่อยๆไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรคนธรรมดาจับพวกเขาไม่ได้เลยเย่ฉางเฟิงและฟางหยงต่างผิดหวังเล็กน้อยเดิมทีคิดว่าท่านผู้เฒ่าเจียงจะรู้จักประตูนรกดีฟางหยงถามท่านผู้เฒ่าเจียงท่านรู้หรือไม่ว่าดินแดนรวมพลังหยินของเซียงเฉิงอยู่ที่ไหนหรือว่าเซียงเฉิงสถานที่ใดน่าจะดึงดูดประตูนรกได้มากที่สุดท่านผู้เฒ่าเจียงขมวดคิ้วดินแดนรวมพลังหยินข้าผู้เฒ่าเคยได้ยินมานานแล้วแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนกันแน่แต่เซียงเฉิงมีตำนานเล่าขานไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ทุกคนเริ่มสนใจต่างมองไปที่ท่านผู้เฒ่าเจียงท่านผู้เฒ่าเจียงพูดต่อประมาณร้อยกว่าปีก่อนข้าผู้เฒ่าเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดถึงเซียงเฉิงมีสุสานโบราณแห่งหนึ่งว่ากันว่าฝังแม่ทัพใหญ่ไว้หลายคนเคยไปตามหาแต่ก็หาไม่เจอหรือไม่ก็เข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาอีกเล่าลือกันอย่างน่าขนลุกสุสานโบราณทุกคนครุ่นคิดเย่ฉางเฟิงถามท่านผู้เฒ่าเจียงท่านรู้หรือไม่ว่าสุสานโบราณนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ท่านผู้เฒ่าเจียงคิดอยู่ครู่หนึ่งดูเหมือนจะชื่อเขาหมิงหวังได้ยินว่าที่นั่นมีลมหนาวพัดโชยตลอดปีหนาวเย็นผิดปกติชาวบ้านเรียกกันว่าเขาผีสิงไม่กล้าเข้าใกล้ข้าผู้เฒ่าก็แค่ได้ยินมาจริงเท็จประการใดข้าผู้เฒ่าไม่กล้ารับประกันเขาหมิงหวังมาวิขมวดคิ้วข้าอยู่เซียงเฉิงมาสิบกว่าปีเพิ่งเคยได้ยินชื่อสถานที่นี้เป็นครั้งแรกฉู่หยวนฟังจบก็วิเคราะห์ในใจเขาหมิงหวังต้องมีสมบัติอะไรบางอย่างที่ดึงดูดประตูนรกแน่ๆสุสานโบราณบวกกับดินแดนรวมพลังหยินหรือว่าจะเป็นโอสถทิพย์บางชนิดคนของประตูนรกมาเพื่อสิ่งนี้ฉู่หยวนคิดทบทวนอย่างรวดเร็วในหัวโอสถทิพย์หรือสมบัติอะไรที่ต้องอาศัยดินแดนรวมพลังหยินจึงจะเติบโตได้บัวหิมโลหิตชูหยวนนึกถึงโอสถทิพย์ชนิดนี้บัวหิมโลหิตมีเงื่อนไขการเติบโตที่เข้มงวดต้องการพลังหยินที่แข็งแกร่งมากในการบำรุงหลายร้อยปีจึงจะสุกงอมเมื่อใกล้จะสุกงอมจะปล่อยกลิ่นไอโลหิตที่รุนแรงออกมาบัวหิมโลหิตเป็นโอสถทิพย์สำคัญในการปรุงยาเสวียนยังสามารถเพิ่มอายุไขได้คนธรรมดากินเข้าไปก็สามารถเพิ่มอายุไขได้หลายสิบปีอาจารย์เคยบอกว่าเมื่อพันกว่าปีก่อนท่านเพิ่งเคยเจอบัวหิมโลหิตเพียงต้นเดียวถ้าเป็นบัวหิมโลหิตจริงๆข้าจะต้องเอามันมาให้ได้หมาวิเอ่ยปากท่านผู้เฒ่าเย่ครับเมืองเซียงเฉิงของเราดูเหมือนจะไม่มี สถานที่ที่ชื่อว่าเขาหมิงหวังนะครับเย่ฉางเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งท่านผู้เฒ่าเจียงเวลาผ่านไปนานขนาดนี้เขาหมิงหวังอาจจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วท่านพอจะรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของเขาหมิงหวังหรือไม่ท่านผู้เฒ่าเจียงสายหน้าข้าผู้เฒ่าก็ไม่เคยไปไม่กลัวพวกท่านหัวเราะเยาะข้าผู้เฒ่ายิ่งแก่ยิ่งกลัวตายแม้จะฝึกตนถึงระดับเซียนเทียนแล้วก็ยังคงเก็บตัวฝึกฝนอยู่ที่บ้านทั้งวันสถานที่แบบนั้นต่อให้มีกี่ชีวิตข้าก็ไม่กล้าไปเขาซีเฟิงท่านผู้เฒ่าเจียงนึกขึ้นได้ทันทีเขาหมิงหวังตอนนี้ชื่อเขาซีเฟิงหมาวิสั่งทันที เร็วเปิดแผนที่เขาซีเฟิงออกมาไม่นานบนจอขนาดใหญ่ในห้องทำงานก็ปรากฏภาพเทือกเขาแห่งหนึ่งทุกคนมองดูก็สูดหายใจเข้าลึกๆคนที่ไม่เข้าใจฮวงจุ้ยจะรู้สึกเพียงว่าภูมิประเทศนั้นสูงชันทิวทัศน์สวยงามแต่เย่ฉางเฟิงและชูหยวนเข้าใจฮวงจุ้ยมองแวบเดียวก็รู้ว่านี่เป็นสถานที่อัปมงคลอย่างยิ่งชูหยวนสัมผัสได้จากหน้าจอว่าเทือกเขานี้ดูเหมือนจะมีค่ายกลอยู่ในป่าลึกดูเหมือนมีคนจงใจสร้างค่ายกลรวบรวมพลังหยินขึ้นและค่ายกลนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนยุคปัจจุบันจะสร้างขึ้นได้รายละเอียดต้องไปดูที่เกิดเหตุจึงจะรู้ชูหยวนเอ่ยปากท่านผู้เฒ่าเย่ข้าว่าที่นี่มีปัญหามากพวกเราไปดูกันได้เย่ฉางเฟิงถามชูหยวนเจ้าพบอะไรชูหยวนส่ายหน้าไม่แน่ใจต้องไปถึงที่เกิดเหตุจึงจะรู้อย่างนี้แล้วกันท่านผู้เฒ่าเย่ข้าจะพาเฟยเสวียกับฉานเตาไปดูก่อนพวกท่านค่อยตามมาทีหลังถ้าข้าพบคนของประตูนรกก็จะกำจัดพวกมันทิ้งไปซะกำจัดทิ้งไปซะผู้กองเจียและคนอื่นๆมองชูหยวนอย่างไม่เชื่อสายตาคนนี้เป็นใครกันแน่คนของประตูนรกแม้แต่หน่วยปฏิบัติการก็ยังทำอะไรพวกเขาไม่ได้เขาถึงกับบอกว่าจะกำจัดทิ้งไปซะเย่ฉางเฟิงพยักหน้าเอาเถอะชูหยวนงั้นก็ลำบากเจ้าแล้วคนของประตูนรกมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะต้องระวังตัวด้วยรั่วเวยยังรอพวกเรากลับไปอยู่นะชูหยวนยิ้มวางใจเถอะท่านผู้เฒ่าเย่เย่ฉางเฟิงสั่งทันทีผู้การหมารีบจัดเตรียมเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธแจ้งให้ชาวบ้านรอบๆเขาซีเฟิงอพยพทั้งหมดส่งคนไปล้อมเขาซีเฟิงไว้ห้ามปล่อยคนของประตูนรกหนีไปได้แม้แต่คนเดียวหมาอวิรีบรับคำครับ ครับท่านผู้เฒ่าเย่กระผมจะรีบจัดการเดี๋ยวนี้ชูหยวนมองเฟยเสวียกับฉานตะแวบหนึ่งพวกเราไปกันเถอะทันใดนั้นชูหยวนก็โบกมือขวาทั้งสามคนก็หายตัวไปจากห้องทำงานในทันทีคนหายไปไหนทุกคนในห้องทำงานตกตะลึงแม้แต่หมิงเยเว่ก็หยิกต้นขาตัวเองอย่างแรงดึงฟางหยงแล้วถามอย่างตื่นเต้นหัวหน้าคะผีหลอกพวกเขาหายตัวไปแล้วฟางหยงก็เพิ่งเคยเห็นวิธีแบบนี้เป็นครั้งแรกทุกคนต่างมองไปที่เย่ฉางเฟิงหวังว่าเขาจะอธิบายได้เย่ฉางเฟิงยิ้มจางๆพวกเจ้ามองข้าทำไมอย่าถามข้าเลยถามไปข้าก็ไม่รู้ถึงรู้ก็ไม่บอกพวกเจ้าหรอกรีบไปเตรียมเฮลิคอปเตอร์เถอะเย่ฉางเฟิงเองก็ประหลาดใจในใจเช่นกันแต่วิธีการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของชูหยวนแบบนี้เขาเคยเห็นมาแล้วไม่กี่นาทีต่อมาเฮลิคอปเตอร์ก็บินขึ้นจากดาดฟ้าสถานีตำรวจบนเครื่องบินหมิงเยเว่ยังคงครุ่นคิดว่าชูหยวนพาเฟยเสวียและฉานเตาหายตัวไปได้อย่างไรหัวหน้าคะท่านว่าชูหยวนเขาจะไม่ใช่เทพเซียนใช่ไหมคะหนูขอถอนคำพูดก่อนหน้านี้เขาเก่งมากจริงๆค่ะไม่น่าแปลกใจเลยที่เฟยเสวียกับฉานเตาไม่ยอมมาเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการของเราถ้าได้ติดตามคนเก่งขนาดนี้หนูก็ไม่อยากจากเขาไปเหมือนกันค่ะฟางหยงพูดอย่างจนปัญญาพอแล้วหมิงเยเว่เจ้าเลิกคิดได้แล้วต่อไปให้เรียกเขาว่าคุณชายฉู่ อย่าเรียกชื่อตรงๆคุณชายฉู่ใจกว้างไม่ถือสาเจ้าไม่อย่างนั้นเจ้าตายไปก็ไม่รู้ว่าตายยังไงบนหน้าผาครึ่งทางขึ้นเขาซีเฟิงปากถ้ำมืดสนิทถูกป่าทึบบดบังคนธรรมดาไม่มีทางค้นพบได้ด้านนอกปากถ้ำมียันประหลาดวาดไว้หญ้ารอบๆมีร่องรอยถูกเหยียบย่ำเห็นได้ชัดว่าเพิ่งมีคนมาประตูหินเปิดกว้างเห็นได้ชัดว่าเพิ่งเปิดได้ไม่นานทางเข้าสร้างไว้ที่ครึ่งทางของเหวลึกหมื่นเมตรนี้หากไม่มีพลังระดับยอดฝีมือเซียนเทียนก็ไม่มีทางไปถึงได้ปากถ้ำลึกมากราวกับเจาะทะลุทั้งภูเขาส่วนที่ลึกที่สุดมีโลงศพทองแดงถูกโซ่เหล็กขนาดใหญ่ขึ้นสนิมหลายเส้นแขวนไว้ลอยอยู่กลางอากาศน่าทึ่งอย่างยิ่งห้องโถงทั้งหมดกว้างขวางมากสองข้างของโลงศพทองแดงมีโลงศพสีดำตั้งอยู่ข้างละใบไอเย็นที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากำลังถูกโลงศพดูดซาบชูหยวนมองแวบเดียวก็รู้ว่าโลงศพสีดำสองใบนี้กำลังใช้ไอเย็นในการฝึกฝนวิธีการฝึกฝนแบบนี้ไม่ต่างจากผู้ฝึกตนสายมารข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือเทียบไม่ได้กับผู้ฝึกตนสายมารที่แท้จริงพลังหยางมากเกินไปจึงต้องการพลังหยินนี่แสดงว่าคนที่อยู่ในโลงศพต้องดูดซับพลังหยางของคนเป็นมาไม่น้อยจึงต้องการเสริมพลังหยินชูหยวนพาเฟยเสวียและฉานเตาในชั่วพริบตาก็มาถึงยอดเขาซีเฟิงเปลี่ยนสถานที่ในพริบตาเฟยเสวียและฉานเตาเพิ่งเคยสัมผัสวิธีการแบบนี้เป็นครั้งแรกในใจตื่นเต้นจนควบคุมไม่อยู่แต่ว่าทั้งสองคนคุ้นเคยกับวิธีการอันน่าทึ่งของชูหยวนมานานแล้วในใจยิ่งมั่นใจว่าตามถูกคนแล้วชูหยวนใช้สัมผัสเทวะครอบคลุมทั้งเทือกเขาไม่นานก็พบร่องรอยของคนจากประตูนรกอยู่ในส่วนลึกของเทือกเขาพร้อมกันนั้นเขาก็ยืนยันได้ว่าที่นี่มีคนสร้างค่ายกลรวบรวมพลังหยินไว้จริงๆค่ายกลชนิดนี้แพร่หลายเมื่อพันปีก่อนสูญหายไปนานแล้วเล่าลือกันว่าตราบใดที่คนตายดูดซับพลังหยินครบหนึ่งร้อย ปีก็จะสามารถฟื้นคืนชีพได้แต่ชูหยวนคิดว่านี่เป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพชูหยวนพูดกับเฟยเสวียและฉานเตาว่าเฟยเสวียฉานเตาคนยังอยู่ข้างล่างพวกเจ้ารอท่านผู้เฒ่าเย่อยู่ที่นี่ข้าจะลงไปดูก่อนเฟยเสวียพูดอย่างไม่พอใจ ชูหยวนพวกเราไปกับท่านด้วยเถอะพวกกระจอกพวกนี้ปล่อยให้ข้ากับฉานเตาจัดการก็ได้ไม่เห็นต้องถึงมือท่านเลยท่านให้เกียรติพวกมันเกินไปแล้วข้ากับฉานเตาคันไม้คันมือมานานแล้วท่านมอบให้พวกเราเถอะนะดีไหมข้ารับรองว่าเดี๋ยวจะควักหัวใจของเจ้าสำนักประตูนรกทั้งสองมาให้ท่านดู